คุณว่ามองจากภายนอก คนเหล่านี้ใครมีมวลกระดูกมากที่สุด
คิดว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะเริ่ม กินแคลเซียม คิดว่า สักประมาณสัก 45 ขึ้นนะคะ ก็คือวัยที่กระดูกนี้จะเริ่มพรุน เราคิดว่าตัวเราเนี่ยยังไม่ได้ถึงจุดนั้นก็คือหนึ่งดูจากภายนอกตัวเราเองอะ เราว่าเราดูดีนะ เราไม่แก่ออกกำลังกายก็คือเราเดินเดินห้างเดินช้อปปิ้งก็ใส่รองเท้าสูงเนี่ยคิดว่า ปัญหาที่ถ้าปวดกระดูกปวดเข่าเนี่ยคงจากปัญหารองเท้าไม่ได้คิดว่าอายุมากแล้วกระดูกจะต้องพรุนหรือว่าเสื่อม 2.41 ก็ยัง เริ่มพรุนละ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ คิดว่าควรทานเลยค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้เราจะถึงขั้นรุนแรงแล้ว แล้วมันจะแย่ ถ้ามาดูตรงเนี้ยคิดว่าควรทานแต่เนิ่นๆยิ่งดีนะ เลยคิดว่าจะเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่
ป้องกันความเสื่อมที่ยากจะมองเห็น ด้วยการเติมแคลเซียมให้เพียงพอเป็นประจำทุกวัน ลดความเสี่ยงภาวะกระดูกพรุน
เติมสารอาหาร เสริมความแข็งแรงกระดูก
Bone Matter Matters ร่วมสนับสนุนคนไทยดูแลป้องกันกระดูกพรุน